พร้อมไหมยัง วิ่งลายนี้เลยนะ ลายนี้ก่อนแล้วก็ไปปุ๊บ
ยาวซ้ายและยาวขวาครับ
ลม126
<laughs> ชมรม126 running นะครับเฮ้ยตัวเลขนี่คือ
อายุ 3 คน
อายุ <laughs> 3 คนร้อยปลาย
รวมกัน
อ่าฮะ วันนี้มาวิ่งอีกแล้วนะครับ ที่ บริเวณถนน เลียบคลองชลประทาน เส้น 700 ปีนะครับ เรากำลังออกจากสนามกีฬา 700 ปี มาทางโรงเรียนนวมินทร์ราชูทิศนะครับ
เป้าหมายวันนี้11 กิโล
ครับ เบาๆ อากาศก็กำลังเย็นสบายฝนตกปรอยๆนะ คนก็มากันเยอะเลย โอเค เฮ้ย อีกคนไปไหนเนี่ย
ไอ้นั่นมันขาเร็วอยู่แล้วไม่ต้องไปตาม
โอเค ไปกันเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ หน่วยงานที่มีชื่อยาวที่สุด ในภาคเหนือนะครับ หน่วยงานนี้ชื่อว่า
หมวด ซ่อม บำรุง อะไรต่อวะ หมวดซ่อมบำรุงส่วน อะไรเนี่ยส่วนหน้าที่หนึ่งหนึ่งถูกต้องละกอง สัมภาวุธ เบา กองพล ทหารราบ ที่สี่
อ่ะ
จบไปยัง
จบวันนี้จบแล้วแต่จริงๆมันมีต่อนะ คือกำแพงหมดละ
แค่ที่หนึ่งงานที่วิ่งมา100 เมตร
ไม่เซลดีกว่า เราวิ่งเลยมาในส่วนของบ้านพักตุลาการนะครับ เราก็จะเจออุทยานดาราศาสตร์สิรินธร อันนี้ที่เขามาดูดาวกัน เราสามารถเข้าไปได้นะครับ ที่เข้าไปได้เลย ผมก็เคยเข้าไปแล้วเขามีกิจกรรม ให้เด็กๆน้องๆที่สนใจเกี่ยวกับดาราศาสตร์นะครับ เข้าไปเยี่ยมชมด้วย ก็คือการดูดาวนั่นแหละ แต่ตอนนี้ก็คงไม่เห็นแหละ มิกบัง เห็นไหมเมื่อกี้ มันเอกอังอุ้ยไม่ใช่อังต้าเอกอันตราพลังผัก
ว่า
คนที่วิ่ง งานมชไงนะฮะ
ที่หนึ่งอ่ะ
ไล่เก็บตั้งแต่ sweeper ยัน pacer 3.45 โหดจริง นี่เขาซ้อมวิ่งวันละ
20
<laughs> 20 โล ส่วนเราวิ่งมาได้
2 โล
2 โล
9 โลสู้
เฮ้ย ทำได้นะ โอเค ตอนนี้เรากำลังเข้ามาสู่ลานเนินนุ่มนะครับ
ลานเนินนุ่ม
ลานเนิน
นุ่ม
ออกเสียงให้ชัดเจนหน่อย ก็โดยปกติก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปอะไรกันได้นะครับ สวยนะ แล้วก็ กำลังปรับปรุงพื้นที่ ด้านในด้วยนะครับ
เพื่อใช้ในการจัดคอนเสิร์ต
<laughs> โปรดระวัง สิ้นสุดทางวิ่ง จาก สนามกีฬา700 ปีนะครับ วิ่งมาที่จุดสิ้นสุดของถนนนะ ระยะทางประมาณ 3.2 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งย้อนกลับทางเดิมแล้วก็ เลย700 ปีมุ่งไปที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเลยนะครับ ไปดูกันต่อ ตอนนี้ย้อนกลับมา ถึงประตูทางเข้าของสนามกีฬา 700 ปีแล้วนะครับ วิ่งได้ระยะทางประมาณ 6.3 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตรงไปต่อที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ โอ้ยวันนี้เพื่อนผมนี่ โอ้โห ฟิตกันจัง ไม่รอเลยทีนี้วิ่งสบายๆนะครับ เพส 7.3 นะครับ ไปลุยกันต่อ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรายังเหลือระยะทางอีกประมาณ 5 กิโล ครับ 5 กิโลพอดีเลย จบ ไป 2.5 กับ 2.5 ครบระยะเลย พอวิ่งเลย 700 ปีมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางวิ่งนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณเกือบทุ่มนะ ไฟส่องสว่าง ทำงานแล้วนะครับ ก็อำนวยความสะดวกให้กับนักวิ่งนักปั่นที่ใช้เส้นทางนี้ในการออกกำลังกายนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมืดนะ <laughs> สว่างจ้ามาก
มันจ้าซะเหลือเกิน
เดี๋ยวเราจะวิ่งไปประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ คาดว่าน่าจะอยู่แถวๆบริเวณหน้าศูนย์ประชุม จากนั้นค่อยยูเทิร์นกลับมานะครับ วันนี้ตั้งเป้าเอาแค่ 11 กิโลพอละ ไป ตอนนี้วิ่งมาได้ 8 กิโลกว่าๆนะครับ มาถึงศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเรียบร้อยแล้วนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีตลาดนัดนะครับ ทุกวันจันทร์อังคารพุธนะ เดี๋ยวต้องไปอัปเดตสักหน่อย <laughs> ไม่ได้มานานนะครับ ตั้งแต่ ที่โควิดระบาด จากนั้นก็เงียบไปเลยนะแต่เพิ่งจะมาเปิดได้ประมาณ 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์นี้นะครับ ผมเหลือระยะทางก่อนกลับตัวกลับใจอีกประมาณ 700 เมตรนะครับ โอเค คุยกันต่อ ตอนนี้วิ่งมาได้9 กิโลพอดีนะครับ ก็ กำลังจะกลับตัวณจุดนี้นะ แวะมากลับตัวนะครับ ย้ำว่าแวะมากลับตัว <laughs> โอเค ก็เหลือตามเป้าหมายอีก2 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ในส่วนของข้างศูนย์ประชุมเนี่ย ค่อนข้างที่จะมืดนะ แต่พอเราเดินออกไปตามถนนนิดหนึ่งก็จะสว่างแล้วนะครับ วิ่งมาได้ 11.5 พอดี
เยอะถึงไง
พอดีไหมครับ
7 โล หน่อย
คุณจะเอาเท่าไหร่ 11.06
ประมาณนั้นแหละ
ตอนนี้เกือบ 11.5 นะครับ โหมาถึงก็กินเลยนะครับลุงพล
ลุงพลกินเลยอร่อยอร่อยมาก
<laughs> เอาลุงพลไลฟ์โชว์หน่อยครับ
กินโชว์หน่อยลุงพล
นี่แฟนคลับลุงพลเลยเนี่ย <laughs> ว่าเขาเลย
การเลยแม่ค้าก็ใช่นะ
<laughs>
แม่ค้าก็ใช่
เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจในการสร้างผลงานดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง CNX Style ทั้ง Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ